ก็ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ นะครับ ผมก็มารีวิวให้พี่ๆน้าๆได้ชมนะครับ นะครับ วันนี้ก็เช้านะครับ เช้าวันที่สี่ สี่หรือห้านะครับ เดี๋ยวผมดู เช้าวันจันทร์ที่ห้าครับ เช้าวันจันทร์ที่ห้า ผมก็เซาะร่องนะครับ เซาะร่องท้ายกระรางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ใส่ร่องท้ายรางเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะเหลือเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่ นะครับ เจาะใส่เซฟข้างเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็ฝังรางให้เรียบร้อยนะครับ ชิดเนียน กล้องมันโฟกัสมา ดูให้ดูด้านข้างนะ นะก็ชิดชิดนะครับ ชิด ก็ทีนี้ก็จะเก็บรายละเอียดนะครับ ก็คือเก็บรายละเอียดตรง รูน็อตนะครับ รูยึดน็อต นะครับ แล้วก็ลบมุม ลบมุมเจาะรูยึดน็อตนะครับ ทีนี้ เจาะรูยึดน็อตแล้วก็ขัดละเอียดลงสีนะครับ ตัวนี้ วันนี้จะเก็บรายละเอียดให้นะครับ ก็คือ นะครับ เก็บรายละเอียดเสร็จก็น่าจะได้ขัด นะครับ ขัดพ่นสีให้นะครับ ก็สภาพ อากาศตอนนี้ก็ฝนตกติดต่อกัน สองสาม วันแล้วนะครับ แต่เวลาลงสีไม่รู้ว่าจะได้ ลงสีหรือเปล่าเนาะ นะครับ นี่ผมก็นี่ครับ เจาะใส่เซฟข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะเรียบร้อยนะครับ นะครับ เจาะใส่เรียบร้อย ชุดรางอลูมิเนียมนะครับ มีว่างนะครับ มันมีทั้งหมด สิบห้า กระบอกนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าจองไปแล้วสามนะครับ เหลือ สิบสอง นะครับ เหลือ สิบสอง กระบอกนะครับ ลูกค้าที่จองไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าตัวนี้จองไปแล้ว มือสอดไม้ขี้เหล็ก มือสอดไม้ขี้เหล็กครับตัวนี้ รางเหลี่ยมตันครับผม ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ มือสอดไม้มะลิ นะครับ ตัวนี้ มือสอดไม้มะลิตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นรางเบอร์สอง รางสเปคขอบกระจกครับตัวนี้ ขนาดนะ สเปคของมันเขาเรียก ตัวนี้เจาะลดน้ำหนักหน้านะครับ ชุดรางทั้งหมดนะครับชุดรางอลูมิเนียมนี่ทั้งหมดนี่นะครับ จะเป็นปีก roller ทั้งหมดนะครับ แต่ว่านะครับผมแจ้งก่อนนะฟังดีๆนะครับลูกค้าเป็นผมสั่งมาคือครบชุดมันจะเป็น roller ทั้งหมดนะครับ นะครับก็คือเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ถ้าลูกค้าไม่เอา roller ก็ผมก็จะแจ้งอีกราคาหนึ่งถ้าเอา roller ก็บวกเพิ่มสี่ร้อยบาทนะครับเพราะว่ามันผมสั่งเป็นปีก roller มาทั้งหมดเลยเนาะ จะเป็นปีกสี่ห้าห้าสิบนะครับ ก็ยังเหลือว่างนะครับยังเหลือว่างเนี่ยครับ นะครับนี่สิบสองกระบอก ก็จะมีกำคอ นะครับมีปืนศูนย์เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับปืนศูนย์ นะครับ แล้วก็ลำนี้ไอ้ที่กระโจมคอยาวๆนะครับลืมตัวนี้กระโจมคอยาวๆนี่ยกยิงนี้ยกยิงนี่ยังไม่มีเจ้าของเลย ยกยิงนะครับ ตัวนี้เลี้ยงกระโจมคอยาวนะเกือบถึงโคนปีกนะเหลือประมาณหนึ่งคืบ เกือบถึงโคนปีกเลย นะครับชิงชันนะครับตัวนี้ เป็นยกยิงชิงชันติดศูนย์ ติดศูนย์หน้าหลังเนาะติดศูนย์หน้าหลังแต่ศูนย์หน้ายังไม่ได้ติดนะครับต้องเก็บรายละเอียดก่อน ครับตัวนี้คือผมยึดน็อตนะครับนี่ยึดน็อตจะยึดน็อตยาวนะครับน็อตสามนิ้วเนาะไม่ใช่น็อตสองนิ้วนะ ยึดน็อตสามนิ้วขึ้นมานี่ครับ นะครับยึดไว้ตรงนี้ ครับยกยิงนี่ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับเป็นไม้ ชิงชันติดศูนย์ ครับราคาก็ตามเนื้อไม้นะครับตามอุปกรณ์เสริมตกแต่งนะครับ ราคาจะขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์เสริมตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นานาได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับรางไม้ก็มีกระบอกหนึ่งนี่แหละที่ที่ยังว่างอยู่นี่ นี่ครับผมออกมาไม่ได้ตัวนี้ ก็มีกระบอกนี้แหละนี่ นะครับรางไม้ตัวนี้ มีกระบอกเดียวแล้วก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมเอาไว้นะครับผมจะเอาไว้ยิง ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะตัวนี้เป็นไม้ นะครับดำเมี่ยมทั้งลำเลยครับดู ท้ายเป็นไม้พยุงนะครับพยุงดำ ราง รางดำ มันจะเข้ากันอยู่ รางเป็นมะค่านะครับมะค่า น้ำหนักมันจะมีน้ำหนักหน่อยนะไม้มะค่าแต่ว่าผมก็รีดรีดลงให้มันเล็กๆอยู่ราง ตัวนี้เป็นไม้สาทรนะรางตัวนี้ประดู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะนะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวมันไม่เสร็จเนาะ ถ้าสนใจก็มีมีมีหลายรูปแบบนะครับ มาทักมามาสอบถามได้นะครับ จะมี นะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแต่ละกระบอกแต่ละกระบอกนะครับ พร้อมราคา ราคาเริ่มต้นที่ สามพัน บาทนะครับ พร้อมใช้งานอุปกรณ์แถมครบชุด นะครับ จะเป็นทรงกำคอ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ครับ สามพัน บาท จะเป็นกำคอ ไม้ประดู่นะครับรางเหลี่ยมตัน ครับ เหลี่ยมตันเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับนี่สวยงามครับผม เนาะ สวยงามครับ สำหรับพี่ๆนะนะที่ติดตามใหม่ก็ นะครับ ขอบคุณที่ติดขอบคุณที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ ผมคลิปวิดีโอของผมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับผม เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยครับผม นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ